สวัสดีค่ะพบกับช่อง Nonny.com กันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราจะมารับคำท้าจากช่อง Punchy smilely นะคะ ตามนี้เลย หรือว่ารับคำท้านะคะจากพี่พันช์นะคะ ก็คือเป็นครั้งแรกที่พี่พันช์ท้าเรามา วันนี้นะคะเราจะมารับคำท้ากขอคอ squishy tag ค่ะ คือกขอคอ squishy tag ได้กำเนิดขึ้นมาบนโลกนี้แล้วค่ะ มี A B C แล้วก็ต้องมีกขอคอนะคะ คือเราขอมาแก้ตัวนะคะ ที่ A B C เราท่องผิดนะ พี่พันธ์บอกว่าจะไม่เอาตัวที่มันไม่มีนะคะแบบช็อกกระเชออะไรอย่างนี้ ถือว่าไม่นับนะคะ ก็แรกนะคะกอไก่นะคะ ก็จะเป็นนี่เลยเป็นกระรอกนะคะของแบรนด์ Toys Box Shop นะคะ คือวันนี้เราใช้โทรศัพท์ถ่ายนะ เพราะว่ากล้องเราพังนะคะ ต้องรอส่งซ่อมก่อนนะคะ แจ้งไว้เลยนะ คือคลิปอาจจะไม่ได้คมชัดนะคะ เป็นกระรอกไข่นะคะ ก็จะเป็นนี่เลยขวดนมนะคะ เป็นขวดนมไอบลูมสีฟ้านะคะ ลมเย็นมาก นี่นะคะ คอควายนะคะก็จะเป็นคาเฟ่ซากุระนะคะ นี่ก็จะเป็นแท็กนะคะ เป็นของคาเฟ่ซากุระงองูนะคะ ก็จะเป็นงูค่ะ เป็นเหมือนหัวงูนะคะของ พี่เฟย์นะคะ เอ้ยเหมือนของพี่เมย์นะคะเดโคเมช็อปนะคะจอจานนะคะจัมโบ้สตรอเบอรี่ของพูนิมารุค่ะ นะคะ ก็จะมีเป็นแท็ก ใหญ่มากชอช้างนะคะ ก็จะเป็นนี่เลยชิบินะคะ เป็น Wimpy Dolphin นะคะของชิบินะ ซอโซ่นะคะ ก็จะเป็นนี่เลยซาลาเปานะคะของ Cutie Creative นะ เป็นสีชมพูนะคะดอเด็กนะคะ ก็จะเป็นนี่เลยเป็นไดโนเสาร์นะคะของพี่เฟย์ Toys Box Shop นะคะ ก็พูดถึงไดโนเสาร์นะคะ ก็มีข่าวมาประชาสัมพันธ์นะคะ ว่าพี่เฟย์ Toys Box Shop นะคะ จะแจกกล้องเร็วๆนี้แล้วนะคะ ก็รีบไปกด follow กัน รีบไปกดติดตามใน YouTube แล้วก็กด follow IG พี่เฟย์ด้วยเต่านะคะ ก็จะเป็นเต่าค่ะ เป็นจัมโบ้เต่านะคะ อันนี้เป็นของ FC ให้มานะคะนี่ น่ารัก พอถุงไม่มีนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปดูการลงโทษท้ายคลิปทอทหารนะคะ ก็จะเป็นทองค่ะ เป็นทองของ iBloom นะคะ เป็นโกบานะคะรุ่นเก่านะ ดูเลอค่ามากนอหนูนะคะ ก็จะเป็นนกนะคะ ของพี่เฟย์ Toys Box Shop เหมือนกันนะคะ จะเป็น Bitty Bird หรอ หรือว่าไม่แน่ใจนะคะว่าอ่านยังไงนะ อันนี้พี่นุ้ยลีโอทอยให้มานะคะ เป็นสีฟ้านะใบไม้นะคะ ก็จะเป็นนี่เลย Big Peach นะคะของ iBloom เป็นจัมโบ้พีชนั่นแหละ แต่ว่า Big Peach เนาะบอใบไม้ปลานะคะ ก็จะเป็นปลาวาฬมิลลี่ค่ะ นี่แพ็กเกจสีน้ำทะเลมีความฟุ้งฟิ้งมาก พอเพิ่งไม่มีนะคะ ก็ดูบทลงโทษท้ายคลิปพานนะคะ ก็จะเป็น Peach I Bloom เมื่อกี้ Big Peach อันนี้ Peach นะคะ นี่เป็นไซส์ medium นะคะ For Fun นะคะ ก็จะเป็น Frenchie ค่ะของชวาค่ะ ก็ตอนนี้พี่กิบบอนชวาได้ออกแบบตัวใหม่มาแล้วนะคะ เป็นตัวมากระลอง Frenchie ค่ะ เดี๋ยวจะแปะรูปไว้ให้ตรงนี้เลย ก็ตามนั้นนะคะรูป นี่ก็จะมีเป็นสติกเกอร์ทองค่ะ แล้วก็เป็นแพ็กเกจนะคะ Frenchie น่ารักม้านะคะ ก็จะเป็นม้าของเล่เล่ค่ะ อันนี้เราเอามาแค่สีเดียวนะคะ ตัวนี้เราก็ขายอยู่นะคะ ราคาชิ้นละ450 บาทค่ะ ถ้าใครสนใจก็ทักไลน์มาได้นะคะ slow มาก ยอยักษ์นะคะ ก็จะเป็น Yummy Bear Donut ค่ะ นี่นะ และแล้วด้วยรอเรือนะคะ ก็จะเป็นนี่เลยลีลาคุมะนะคะ เป็นลีลาคุมะแพนเค้กนะ แสงดีมาก ลอลิงนะคะ ก็จะเป็นเล่ยๆค่ะ เป็นแยมโรของเล่ยๆนะคะ นี่นะ วอแหวนนะคะ ก็จะเป็นวอฟเฟิลอโอยาม่าค่ะ นี่นะคะ เป็นของไอบลูมนะ เล็กมาก เป็นมินิวอฟเฟิลเนาะต่อเสือนะคะ ก็จะเป็นสตรอเบอรี่พูนิมารุค่ะ อันนี้จะเป็นตัวมินินะคะ กลิ่นหอมมาก เป็นกลิ่นสตรอเบอรี่นะ หอหีบนะคะ ก็จะเป็นนี่เลยหัวหอมนะคะ เป็นหัวหอมกระต่ายของคิบุนะคะ น่ารัก slow ด้วยออ่างนะคะ ก็จะเป็น English Bread ค่ะ นี่เป็นรุ่นเก่าเลยนะ ของอาโอยาม่าโตเกียวหรือว่าไอบลู บีบอย่างเต็มไม้เต็มมือมากฮอนกฮูกนะคะ ก็จะเป็นนี่เลย เป็นฮาโลวีนนะคะ เป็นหมีพูนะคะ เป็นเหมือนหมีพูฟักทองฮาโลวีนนะคะ บทลงโทษนะคะก็คือว่าถ้าเราไม่มีตัวไหนนะคะ ก็ให้เอาสกูชี่นะคะ วางบนหัวนะคะ10วินะคะ ถ้าสมมุติว่าเราไม่มี5ตัวนะคะ ก็วาง50วิแล้วก็5ชิ้นนะคะ บนหัวคือแบบโหดมาก แต่ว่าเราไม่มีแค่2ตัวนะคะ เราก็เลยวางแค่2ตัวอีและสกูชี่ที่เราจะเอามาวางในวันนี้นะคะ ก็จะเป็น2ชิ้นนี้เลย คือง่ายๆเนาะเนาะก็จะเป็นอันนี้จะเป็นเหมือนยังไงอะบอกไม่ถูกเป็นของคีบุค่ะ เป็น Colossal Bread คีบุค่ะ อันนี้จะเป็นปังจัมโบ้ตัวนี้เราก็ขายอยู่นะคะ ถ้าใครสนใจก็ทักไลน์เลยค่ะ ราคาชิ้นละ350 บาทนะคะ ของคีบุนะ เป็นของแท้นะคะ แต่ว่าไม่ได้เอาแพ็กเกจมาเนาะ ค่ะ2ชิ้นนะคะ ก็จะเป็น20วิค่ะ เดี๋ยวเรามาลองกันเลย มีแขกรับเชิญนะคะก็คือ
ค่ะ สวัสดีค่ะ แจนค่ะ วันนี้หนูก็จะมาช่วยพี่นนนี่เอาสกุชชี่วางบนหัวนะคะ
ก็ชิ้นแรกนะคะ จะเป็นนี่เลย วางเลย
นี่นะคะ
วางดีๆนะ
นี่ค่ะ 10วินะ
เดี๋ยวเราจะ 20
เออใช่20นะ
เดี๋ยวเราจะให้น้องแจนเป็นคนนับนะคะ เพื่อประชาธิปไตยนะคะเริ่มเลย
20
เฮ้ย เมื่อกี้เกือบหล่น
หมดเวลา
เย้
ทำได้นะคะ
ผ่านไปเลยนะคะ เพราะเรามีแค่2ชิ้นก็เลยง่ายนะคะ
สำหรับคนที่พี่นอนนี่จะท้าต่อก็คือ
ค่ะ ก็คือพี่เกรซี่นะคะ หรือว่า Channel Grace มณีรัตน์นะคะ ก็คือพี่คนนี้เราติดตามมานานแล้วนะคะ แล้วก็พี่เขาก็ติดตามดูช่องเรานะคะ ขอบคุณมาก นี่นะขอท้าต่อช่องนี้ค่ะ แล้วก็ที่ท้าต่อแค่ช่องเดียวนะคะ เพราะว่า
คนอื่นเขาท้าคนอื่นไปหมดแล้วนะคะ
ก็เลยขอท้าต่อพี่เกรซี่นะคะ แล้วก็ขอท้าต่อทุกคนที่อยากทำเลยนะคะ ถ้าใครทำนะคะ อย่าลืมมาคอมเมนต์กันใต้คลิปนี้ด้วย บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
อย่าลืมกดไลค์คลิปวิดีโอนี้ด้วยนะคะ
อย่าลืมกด Subscribe หรือ
กดติดตามช่อง
พี่ Nonny.com ด้วยนะคะ
กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย